Shinkanzen Sushi ร้านอาหารญี่ปุ่นราคาไม่แรงแต่รายได้ต่อสาขาเกือบ สามสิบ ล้าน จุดเริ่มต้นของร้านอาหารญี่ปุ่น Shinkanzen Sushi นะคะ มาจากที่คุณสุพนัทแล้วก็คุณชนวีนะคะ ต้องการเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นค่ะ บริเวณใกล้ๆมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สมัยที่ทั้งสองยังเป็นนักศึกษาอยู่นะคะ ในช่วงที่เปิดร้านในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั้นนะคะ ธุรกิจร้านอาหารญี่ปุ่นยังไม่ค่อยบูมในไทยค่ะ ทำให้ร้านอาหารญี่ปุ่นที่มีอยู่ตอนนั้น จะเน้นสาขาที่แพงไปเลยนะคะ ถือว่าเป็นราคาพรีเมียม แต่ว่า Shinkanzen Sushi ค่ะ เห็นช่องว่างนะคะ จึงได้วาง position ตัวเองเข้าไปในตลาด mass ที่ขายอาหารญี่ปุ่นในราคาที่ไม่แพงค่ะ โดยเมนูของร้านในช่วงเริ่มต้นก็จะมีไม่เยอะนะคะ แล้วก็ยังเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่ทำได้ไม่ยากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซาซิมิโรข้าวนะคะ หรือว่าซูชิที่มีราคาเริ่มต้นคำละ สิบ บาทเท่านั้นค่ะ ทำให้ร้าน Shinkanzen Sushi นะคะ ได้รับความนิยมโดยเฉพาะจากนักศึกษาในละแวกมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตค่ะ แต่พอเปิดร้านข้างมหาวิทยาลัยเวลาที่นักศึกษาปิดเทอมนะคะ ร้านนั้นก็จะถือว่าขาดแคลนลูกค้านะคะ แล้วก็ขาดแคลนรายได้ส่วนใหญ่ไปทันที ทางเจ้าของร้านนะคะ จึงได้ตัดสินใจขยายร้านเข้ามาในเมืองมากขึ้นค่ะ โดยมีกลุ่มลูกค้าเป้าหมายคือกลุ่มที่มีกำลังจ่ายไม่สูงมากนัก พอมีการขยายสาขาร้านจึงก่อตั้งครัวกลางขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะเป็นการรักษาคุณภาพอาหารให้คงที่แล้วก็มีการวิจัยแล้วก็พัฒนาเมนูใหม่อยู่เสมอค่ะทำให้ Shinkanzen Sushi นะคะ ประสบความสำเร็จจนถึงวันที่ Central Restaurant Group นะคะ เข้ามาลงทุนเป็นจำนวน ห้าร้อยยี่สิบ ล้านบาทค่ะ เพื่อแลกกับการถือหุ้นของชินคันเซ็น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในบริษัท The Food Selection Group นะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของ Shinkanzen Sushi ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ บริษัทก็ได้มีการขยายกิจการไปเปิดร้านอาหารใหม่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักล่าหมูกระทะนะคะ นามะเจแปนิสแอนด์ซีฟู้ดบุฟเฟ่ค่ะ แล้วก็คัตสึมิโดริค่ะทีนี้เรามาดูกันนะคะว่ารายได้แล้วก็กำไรของบริษัท The Food Selection Group เป็นยังไงกันบ้างค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทำรายได้ไปที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาท กำไร หกสิบสี่ ล้านบาทค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ รายได้ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้า ล้านบาท กำไร หนึ่งร้อยสิบหก ล้านบาท และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมามีรายได้พุ่งสูงถึง สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาทค่ะ ถ้าหากเราคำนวณเล่นๆนะคะว่า Shinkanzen Sushi ในแต่ละสาขานั้นมีรายได้เท่าไหร่นะคะ ก็จะได้พบว่าในแต่ละสาขานั้นสร้างรายได้ให้กับบริษัทได้มากถึง ยี่สิบเจ็ด ล้านบาทต่อ หนึ่ง สาขาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ คอนเทนต์นี้เป็นประโยชน์กับคุณไหมคะ ถ้าหากว่าเป็นประโยชน์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยค่ะ ส่วนคอนเทนต์ต่อไปอยากให้ฟิล์มเล่าเรื่องอะไร คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เหมือนเดิมค่ะ